สวัสดีครับ Mint Magazine ตอนนี้ก็อยู่กับวินเมธวินนะครับ
วิโอเลตวอเทียนะคะ
ตอนนี้แอนอยู่ที่งาน
Shiseido Ginza Tokyo The Beauty Otaku
Shiseido Life Science Meets Ingredients ค่ะ
ในงานนี้นะคะ ทุกคนจะได้มาเห็นนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ส่วนผสมทางธรรมชาติว่ารวมกันอยู่แล้วเนี่ยมาเป็นชิเซโดได้ยังไงค่ะ
ค่ะสำหรับมุมที่วีชอบนะคะวีชอบมุมนี้เลยค่ะ Shiseido Beauty Otaku Lab นะคะ ที่เขาจำลองขึ้นมาให้เหมือนกับ Tea Room เป็นสไตล์ Japanese Modern นะคะ พอเป็นแบบห้องชา Tea Room แบบนี้แต่ว่าเอาความเป็น lab มาผสม เพราะว่ามันเหมือนเป็นการผสมผสาน ingredient ของ Skin Care ลงไปนะคะ
มาดูตรงนี้ค่ะ เป็น highlight zone ของแอนนะคะ ตรงที่แอนยืนอยู่เป็นตระกูลของ Future Solution แอล เอ็กซ์ ก็คือเป็นตัวที่แอนถืออยู่นะคะ ก็มีทั้งเซรั่มแล้วก็มีตัวที่เป็นเนื้อครีม คือส่วนผสมที่เขาเอามาทำเป็น Future Solution แอล เอ็กซ์ เนี่ยค่ะ เป็นส่วนผสมที่พิเศษจริงๆ
แชร์เทคนิคดูแลตัวเองนะคะ วีจะมี สอง item โปรดหลักของวีเลยก็คือน้ำตบ Oil de Me นะคะ แล้วก็ Shiseido Ultimune ค่ะ เป็นเซรั่มที่บำรุงให้ผิวเราแข็งแรงแน่นอน แล้วก็ตามด้วย Moisturizer ค่ะ ข้อที่ สอง วีจะรู้สึกว่าต้องกินน้ำเยอะๆ ทานอาหารดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบเรื่องของภายในอะเนาะที่เราต้องดูแลเพื่อมันจะออกมาข้างนอก และข้อสุดท้ายคือนอนให้พอค่ะสำคัญมากๆเลยค่ะ
สามข้อใช่ไหมครับ การดูแลตัวเองของวินเนี่ยคือนอนให้พอนะครับ นอนให้เร็วนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมขาดไม่ได้เลยครับ Shiseido Ultimune นะครับ วินวันนั้นกับวินวันนี้เหรอครับ วันนี้วินน่าจะผอมลงครับ แล้วก็ผิวดีขึ้นมากๆครับ
สอบถามทั้งคู่กันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างคะกับการได้เป็นครอบครัวชิเซโดค่ะ
ครับ
ถามน้องเล็กเลยค่ะ
ให้เข้าไหมคะ
ใช่ค่ะ
อนุญาตใช่ไหมคะ
แล้วผมอ่ะ
<laughs>
เออ
ผมได้ไหม
เอ้ยอันนี้เป็นคนกลางได้อยู่แล้ว
ได้ไหม เฮ้ย ดีใจอบอุ่นค่ะวันนี้ ขอบคุณที่มีน้องสองคนอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะคะ
โอ้ยเช่นกันครับดีใจมากๆครับ
เย้
ดีใจที่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกับชิเซโดครับ
ค่ะวีก็มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ อบอุ่นมากเลยค่ะ ก็วีเองก็ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ingredient ที่เขาเอามาใช้งานน่ารักด้วยแบบว่าเขาทำเป็นแบบมีความเป็น tea room ซึ่งมันประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
โอ้ก็สนุกมากๆครับวันนี้คือจริงๆมีหลายโซนให้เราได้ไปเยี่ยมชมครับในในเรื่องของตัว lab ด้วยเนาะที่เขาทำมา แล้วก็มีพี่ที่เขามาอธิบายว่าจริง ๆ ขั้นตอนของเขาเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นี่คือมันมีความละเอียดอ่อนมากๆทำให้เรายิ่งรู้สึกมันมีคุณค่ามากๆ แล้วก็อยากจะเอามาใช้อีกครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาเป็นครอบครัวเดียวกับชิเซโดนะครับเพราะว่าพวกเราก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ใช้จริงทุกวันด้วยครับผม
ค่ะ บ๊ายบาย